สวัสดีครับ ผม หยอย Love Coffee and Moka Pot นะครับ by Hayoy นะครับผม วันนี้ผม จะมา สาธิต การ ต้มกาแฟ Moka pot นะครับ โดยใช้ Moka pot ถ้วยต้มขนาด 6 cup นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของผม จริงๆก็เป็นแบรนด์จีนทั่วไปแหละครับ แต่ว่า ผมนำมาติดสติกเกอร์เป็น ตาร้านของผมเอง ตาสัญลักษณ์ โลโก้ของผมนะครับ เพื่อให้รู้ว่า ตัวเนี้ยซื้อมาจากร้านผมนะครับผม จริงๆก็เป็นแบรนด์จีนทั่วๆไปแหละครับ แต่วันนี้เราจะมาใช้ Moka pot ขนาด 6 cup นะครับ Moka pot ขนาด 6 cup นะครับ ก็จะเหมือนของทั่วๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เหมือนทั่วๆไป 6 cup ก็ใหญ่ขึ้นมาเหมาะกับ การเปิดร้านค้านะครับ ในการเปิดร้านค้า เพราะว่าชงทีนึงก็ได้ปริมาณมาก สามารถ ชงได้หลายแก้วในทีเดียวนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะเหมือนกันกับทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีซีลยาง นะครับผม มีกลวยไว้ใส่ ผงกาแฟนะครับ ที่เราบดแล้ว แล้วก็ภายในเอาไว้ใส่น้ำในหม้อต้มนะครับ มีเช็ควาล์วนะครับ มีเช็ควาล์ว เช็ควาล์วนะครับ กันไม่ให้เวลามีความดัน แรงดันน้ำเยอะไปขนาดเดือดนะครับ ถ้าเกิดว่า แรงดันน้ำเยอะไปขนาดเดือด มันแรงหรือสูงมากเกินไป มันก็จะ มีน้ำหยดออกมาจากรูนี้นะครับ ช่วยระบายแรงดันนะครับผม นี่ครับ จะมีเช็ควาล์วอยู่นะครับ ก็เหมือนแบรนด์ทั่วๆไปนะครับผม ก็จะมีอยู่ข้างใน นี่นะครับ ก็เหมือนทั่วๆไป นะครับผม การประกอบก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถ ใส่แผ่นกรอง เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ ช่วยกรอง ไม่ให้แบบมีเศษกากกาแฟ สด ย้อนกลับไปเยอะนะครับ เวลาเดือด นะครับ เวลาต้มเสร็จ เวลาถึงจุดเดือดนะครับ เราคืนนี้ผมจะใช้ วันนี้ผมจะใช้ เตาไฟฟ้านะครับผม คืออุปกรณ์เซตเนี้ย เราสามารถซื้อติดบ้านได้นะครับ หรือว่าติดออฟฟิศไว้ได้ หรือที่ที่มีไฟฟ้า แต่ผมก็มีหลายอย่าง มีทั้งเตาแบบปิกนิกก็มีนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าที่บดกาแฟ ก็ไม่ใช่มีแบบเฉพาะมือหมุน ผมก็มีแบบใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ บดแบบใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว จะมาลองต้มกันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ กรองกาแฟ นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้นะครับ ก็จะเหมือนทั่วๆไป ก็จะเหมือนทั่วๆไปนะครับ โอเค ชิ้นต่อมานะครับ จะเป็น ที่บดกาแฟแบบมือหมุนนะครับ ครับ ก็ยังจะมีโลโก้ของผมอยู่ด้วยนะครับ เป็นแบบมือหมุนนะครับ ก็เหมือนทั่วๆไป เป็นสแตนเลสนะครับผม เป็นสแตนเลส ถอดประกอบง่ายนะครับ ทำความสะอาดง่าย นะครับ เวลาเราจะใส่เมล็ดกาแฟเข้าไป เราก็เอา ด้ามจับออก ด้ามจับมือหมุนนะครับออก แล้วก็เปิดฝาข้างบนนะครับ ก็จะเห็นเป็น ทรงกระบอกลงไปนะครับ ตรงเนี้ยที่เราจะเอาเม็ดกาแฟใส่เข้าไปก่อนบดนะครับผม แล้วเรามาดูส่วนข้างล่างกันนะครับ มาดูส่วนข้างล่างนะครับผม ส่วนข้างล่างก็เป็นสแตนเลสสามารถถอดออกได้ นะครับ แล้วก็มีช่องพลาสติกให้เราเห็นใส พลาสติกใสนะครับ คล้ายๆตาแมวดูน้ำมันอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราได้เห็นว่าข้างในนี้มีผงกาแฟปริมาณขนาดไหนนะครับ ที่เราบดไว้นะครับผม นี่ก็สามารถถอดออกได้อย่างง่ายเลยนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่บดที่ปรับ ความละเอียด นะครับ ว่าเราอยากได้กาแฟหยาบหรือกาแฟละเอียดขนาดไหน แล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ มันก็เป็นเกลียว หมุนเข้าหมุนออกไปซ้ายไปขวานะครับ หมุนไปทางซ้ายก็อาจจะทำให้ กาแฟละเอียดขึ้น มันก็เหมือนล็อกให้เกลียวมันเข้าไปเยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็เหมือนทั่วๆไปครับ ก็เหมือนคลายเกลียวออก อาจจะทำให้กาแฟ เม็ดหยาบขึ้นนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ แต่ว่า โดยการใช้มือนะครับ <laughs> มือหมุนเอา ก็มีซีลมี ตัวเซรามิกนะครับ นี่ครับ ขาวๆนี่คือเซรามิกนะครับ นะครับ วงข้างในนะครับ เซรามิก ครับผม ดูส่วนของ เวลาบดแล้วจะ กาแฟก็จะร่วงลงมาอยู่ในนี้นะครับ ตรงนี้สามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ พลาสติกตรงนี้นะครับ สามารถถอดมาล้างทำความสะอาดได้ มันก็เหมือนแก้วช็อตนะครับผม <laughs> อารมณ์แก้วช็อต <laughs> แต่ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ โอเค ผมก็ อธิบายสาธิตอุปกรณ์ก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นที่บด กาแฟแบบมือหมุนนะครับ ก็เหมือนทั่วๆไปขนาดก็พอดี ขนาดในการจับได้อย่างมั่นคงนะครับ อาจจะไม่ลื่นไหลเหมือนยี่ห้อดังๆ เหมือนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็สามารถ เหมาะกับติดบ้านหรือว่ากับธุรกิจที่เราอยากเปิดร้านกาแฟแบบลงทุนไม่เยอะมาก ก็สามารถ มีอุปกรณ์ไว้ใช้ในการทำกาแฟขายนะครับ หรือเราทำกาแฟกินเอง เป็นกาแฟสดด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเฉลี่ยต่อแก้วมาแล้วเราทำกินเอง ไม่แพงครับ 5-10 บาท เพราะเดี๋ยวนี้กาแฟถุงหนึ่งก็ ถ้าเกิดเป็นกาแฟ คั่วกาแฟแบบเป็นเม็ดนะครับผม 250 กรัมอะไรแบบนี้ มันก็มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึง200อะไรเงี้ย แล้วแต่เราชอบนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้อันนี้ ผมอยากลอง ของดอยช้างนะครับ อันนี้ก็ 250 กรัมลองไปหาได้ทั่วไปครับ Shopee Lazada ซึ่งอันเนี้ยโอ้โหผม กลิ่นมันหอมมาก น้ำลายไหลเลยครับ <laughs> แต่จะมาลองบดดูลองชงดูนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นที่บดกาแฟแบบมือหมุน ก็เหมาะติดบ้านหรือเวลาเราไปปิกนิกนะครับ หรือติดออฟฟิศ ที่มันไม่มีให้เราใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถใช้กาแฟที่บดกาแฟแบบมือหมุนได้นะครับ บดแล้วเราอาจจะไปทำเป็นกาแฟดริปก็ได้ ชงแบบดริปนั่งชิลๆอะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ ของผมนะครับ Love Coffee and Moka Pot by Hayoy ก็คือ by หยอยนี่แหละครับ <laughs> แต่ผมตั้งชื่อให้มันดูแบบว่าอินเตอร์นิดนึง นะครับ บางคนอาจจะเรียก หย่อยลำบากก็เรียกฮายอยแล้วกันนะครับผม <laughs> ส่วนพวกนี้อาจจะสงสัยผมก็มาเป็นพ็อปน่ารักน่ารักนะครับ <laughs> เป็นพ็อปน่ารักน่ารักนะครับมาริโอ ลูกสาวผม3ขวบ ก็เข้าใจมาริโอแล้วนะครับ <laughs> แค่เห็นเป็นตุ๊กตาแบบนี้เขาก็ชอบแล้วมันน่ารัก ยิ่งเรายุคเด็ก 90 นี่ ไม่ต้องห่วงเลยครับ <laughs> โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ เตาไฟฟ้า ก็เหมือนทั่วๆไปแหละครับ ก็มีลักษณะกลม แบบนี้นะครับ ก็เหมือนเตาทั่วๆไป เหมือนเตาไฟฟ้าทั่วๆไปอเนกประสงค์นะครับ ก็สามารถ ชงกาแฟ ต้มน้ำร้อนได้ หรือ เอาไปตั้งเป็นเตาชาบูซุกี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ หรือเอาไปทำเป็นการฝีมืออะไรก็ได้ที่ต้องใช้ ความร้อนอย่างเช่นหล่อเทียนหรือทำวุ้นนะครับ ก็สามารถใช้เตาประเภทนี้ได้นะครับ ก็เหมือนกันครับ ของผมก็จะเป็นแนวแบบ ก็ของจีนทั่วๆไปนะครับ ซึ่ง ทำไมผมถึงเลือกของจีนคือ1ราคา ทุกคนสามารถจับต้องได้ 2 ของจีนเดี๋ยวนี้ก็มีคุณภาพนะครับ ไม่ใช่ว่า ก้องแก๊งอะไรมากมายนะครับ ก็เหมาะกับคนที่เริ่มต้นแล้วก็งบประมาณน้อยนะครับ มีงบประมาณน้อย นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็มีสัญลักษณ์โลโก้ของผมแปะไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ พี่น้องทุกคนรู้ว่าโอเคอันเนี้ยซื้อมาจากที่ผมนะครับ ก็อาจเป็นการ QC หรือรับประกันไปในไกลๆนะครับ ผมก็ยินดี ดูแลให้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราแกะกล่องออกมาเป็น สายไฟก็หนานะครับ สายไฟหนาอยู่เหมือนกันนะครับผม สายไฟค่อนข้างหนาเลย นะครับ สายไฟค่อนข้างหนา นะครับ เป็นสายกลม นี่ครับเป็นสายกลมสายไฟค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็เป็น2เขี้ยวนะครับ ก็สามารถใช้กับปลั๊กทั่วไปได้เลย นะครับ เพราะว่าบางที่ปลั๊กบางครั้งเราอาจจะมีแค่2รูอันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ นะครับ เป็น2เขี้ยวนะครับ เป็นปลั๊กแบบ2เขี้ยว ซึ่ง การใช้งานนี่ก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ on off นะครับ หมุนได้ หมุนเปิด หมุนปิดนะครับ แล้วก็สามารถเร่งระดับได้ตั้งแต่1จนถึง5นะครับ นะครับ 3 4 5 นะครับ 5 ก็คือสุด ถ้าเกิดเราต้ม Moka pot เนี่ย ก็คือแนะนำว่า ตอนเราต้มเนี่ย เราก็เปิดไปที่เบอร์5เลยนะครับ จนกาแฟเดือด กาแฟเดือดเราก็ค่อยๆลดลงมาก็ได้นะครับ จนเหลือประมาณ2หรือ1เพื่อไม่ให้น้ำกาแฟมัน ทะลักเยอะ หรือบางคนก็คือปิดเลย แล้วก็ปล่อยให้แรงดันกาแฟก็พุ่งออกมาเองโดยอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ทำจาก มีทั้งพลาสติกเป็นฐานนะครับ ตรงนี้ก็มียางกันลื่นนะครับ อันนี้เดี๋ยว ก็คือที่มาเราก็ต้องประกอบเองนิดหน่อยก็คือใส่ยางกันลื่นไปเท่านั้นเองนะครับ ตัว body มันก็จะตรงฐานตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก ตัวที่ตรงใกล้ๆกับที่แผ่นความร้อนก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสเงาๆ แล้วก็เป็นแผ่นความร้อนนะครับ ผมเป็นเหล็ก ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ สายไฟก็ยาวประมาณเกือบเมตรนึงนะครับ เนี่ยสายไฟก็ยาวประมาณเกือบเมตร นะครับผม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะมี ทั้งตัว Moka pot นะครับผมขนาด6 cup นะครับ6 cup นะครับ Moka pot ขนาด6 cup นะครับ แล้วก็จะมีที่บดกาแฟแบบมือหมุน นะครับผมที่บดกาแฟแบบมือหมุน แล้วก็ เตาไฟฟ้านะครับ ซึ่งเตาไฟฟ้าเนี่ยมันก็เหมาะกับร้านค้า ถ้าเกิดเราเริ่มต้นธุรกิจก็เหมาะกับร้านค้าที่มีสามารถต่อไฟฟ้าได้ หรือแปลง ไฟจากแบตมาเป็นไฟฟ้าได้นะครับ หรือติดบ้านนะครับไว้ใช้ติดบ้านนะครับไว้ใช้ติดบ้าน หรือที่ทำงานออฟฟิศที่มีไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปแคมปิ้งก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับเตาไฟฟ้านะครับ ก็คืออาจจะต้องใช้ เตาแก๊สปิกนิกนะครับผม ซึ่งผมก็มีนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นคลิปต่อๆไปนะครับผม คือผมก็รัก การกินกาแฟมากนะครับ ซึ่งกาแฟเดี๋ยวนี้ก็แพงอยู่นะครับ แก้วหนึ่ง ผมก็เราทำกินเองดีกว่า ทั้งประหยัดสะอาดรวมถึง 2-3 ปีนี้ก็โควิดแรงนะครับ เราก็ทำกินเองดีกว่าปลอดภัยนะครับ เราไปซื้อ <laughs> น้ำแข็ง เราก็ไม่รู้ใครแบกมาบ้างนะครับ เราก็ คือสะอาดไว้ก่อน แล้วก็ทำกินเองดีกว่า น้ำแข็งแล้วก็ใส่ตู้เย็นเราไว้ แล้วก็ทำในช่องฟรีซอะไรเงี้ย มันก็สะอาดดี นะครับ มันก็ห่างไกลยา เอ้ย ห่างไกลโควิดนะครับ ไม่ใช่ห่างไกลยาเสพติด <laughs> นี่ก็เป็นคลิปรีวิวแรกของผมนะครับ อาจจะ ติดขัดไปบ้างอะไรแบบนี้ก็ต้องขออภัยนะครับผม นี่นางโล ก็มีเขินๆอายๆบ้างนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมไม่ได้ขาย แต่ผมจะเอามาใช้เอง มันก็ เป็นกระบอกเก็บสูญญากาศนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะกาแฟนี้ออกมามันเยอะ ผมก็จะใส่กระบอกนี้เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา เริ่มต้นชงแล้วนะครับ